และนี่ครับเราอยู่กับรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Alpha Volantis นั่นคือ Horizon 300 Strike Edition ต้องบอกว่าเขาเอาความสปอร์ตความซิ่ง มาเติมเต็มลงไปความพรีเมียมของเจ้า scooter คันนี้ และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอ้เจ้าคันนี้มันมีอะไรใหม่บ้างครับนะเรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าก่อนครับ นี่ กระบอกโช้คเนี่ยก็เติมความแบบความซิ่งความหรูความแบบ คือเอามาประสานกันเลย โช้คหน้าสีดำ อ่ะเลื่อนขึ้นมาครับ ตรงไฟเนี่ยใต้ไฟก็จะมีนี่เหมือนช่อง ram air เลยเป็นสีแดงเติมลุคสปอร์ต รับกับบังแต่ด้านหน้าสีดำครับพร้อมลวดลาย stripe นี่เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับเป็น ครอบไฟหน้าสีดำ ขยับเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นครอบเรือนไมล์สีดำครับเป็นวงแหวนตัวนอกก็จะเป็นสีดำแล้วก็นี่ ที่บังช่องเก็บของสีดำครับ นี่อันนี้คือช่องรับลมเข้าครับก็ยังเป็นสีดำครับปึ๊บ รับอากาศเย็นเพื่อที่จะมาระบายอากาศร้อนตรงนี้อันนี้ที่พิเศษเลยอยากนำเสนอคือชุด Wide Body Kit ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาครับพร้อมลวดลาย Strike Edition อีกหนึ่งจุดที่แบบอุ้ยเห็นแล้วแบบอุ้ยมันเป็นแบบจุดเด่นมันโอเคโอเคมากเลยเบาะครับแบบพิเศษครับตัดด้วยหนังตัดเย็บด้วยหนังพิเศษครับแล้วก็เดินด้ายตะเข็บแดงพร้อมแท็กชื่อรุ่น Strike Edition ขยับมาอย่างนี้ครับกันตกสีดำแล้วก็แผ่น emblem สีดำครับ นี่ครอบไฟท้ายก็ยังเป็นสีดำเหมือนกันครับพอทุกอย่างมัน เอามาอยู่ในคันนี้เป็นรุ่น Strike Edition แล้วแบบมันต้องบอกโอ้โหมันสวยมันซิ่งมากเราก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันจะขี่ดีแค่ไหนตามไปดูกันดีกว่าครับ
ด้านท่านั่งการขับขี่ต้องบอกว่าเบาะเนี่ยแบบใหม่ออกแบบมาเนี่ยนั่งสบายกว่าเดิมไม่ลื่นตำแหน่งการวางเท้าและระยะแฮนด์เนี่ยออกแบบมาได้อย่างลงตัวนั่งนานๆเนี่ยไม่เมื่อยแถมตอนเลี้ยวซอกแซกในเมืองเนี่ยทำได้ดีไม่ติดขาไม่ติดเข่า ทางด้านกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าน่าประทับใจมากกับอัตราเร่งที่ขี่สนุกช่วงความเร็วกลางๆประมาณ 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเดินดีมากคือในเมืองช่วงรถติดๆเนี่ยมุดสนุกโคตร มันยังสามารถทำความเร็วปลายทะลุ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบาย ด้านช่วงล่างนะครับ พกพาความสปอร์ตมาเต็มขั้นเลย การใช้งานแบบซิ่งๆ หรือความเร็วสูงเนี่ยถือว่าดีมาก แถมโช้คหลังเนี่ยยังสามารถปรับค่า preload ได้ถึง 5 ระดับ ด้านความร้อนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะระบายความร้อนด้วยน้ำจะบิดแช่หรือจอดติดไฟแดงนานแค่ไหนก็ไหวครับ โดยรวมนะของรถคันนี้มันคือรถที่ขี่แล้วหล่อ อัตราเร่งช่วงกลางขี่สนุกเวอร์ ช่วงล่าง firm จอดตรงไหนก็ดูดี ยิ่งเป็นตัว Strike Edition ที่หล่อตั้งแต่เกิดแบบนี้ด้วยแล้วล่ะก็ รับรองซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ในส่วนของสเปครถนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวแคมเดี่ยวขนาด 276 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 21.5 HP กับแรงบิด 21.8 นิวตันเมตร ถังน้ำมันความจุ 9 ลิตร โช้คหน้าคู่ telescopic โช้คหลังคู่แบบปรับ preload ได้ 5 ระดับ ระบบเบรกดิสหน้าเดี่ยวขนาด 220 มิล คาลิเปอร์ 2 pot ดิสเบรกหลังขนาด 200 มิล คาลิเปอร์ 1 pot ล้อแม็กอลูมิเนียมอัลลอยขนาด 12 นิ้วหน้าหลัง น้ำหนักโดยรวม 138 กิโลกรัม มี 3 สีให้เลือก 1. Deep Space Black สีดำเงาตัดด้วยสีแดง 2. Hazy Sky Grey สีเทา 3. Alpha Blue สีน้ำเงินเอกลักษณ์ของ Alpha Volantis Horizon 300 Strike Edition ราคาพิเศษเพียง 119,900 บาท จากราคาปกติ 129,900 บาท สำหรับ 60 คันแรกเท่านั้น